การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเวทีเชิญชวนผู้ที่สนใจและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ร่วมพัฒนาศักยภาพ เรียนรู้ แลกเปลี่ยน และเสริมทักษะแบบครบวงจร และยกระดับมาตรฐานการบริการ เพื่อสร้างระบบนิเวศการท่องเที่ยวให้แข็งแกร่งในงาน เจ้าบ้านที่ดี ปลุกพลังท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตยั่งยืน ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ กรุงเทพมหานคร
สำหรับในส่วนของโครงการเจ้าบ้านที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธีมที่สำคัญมากๆในการที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ ในส่วนของผู้ประกอบการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพื่อที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ โดยในปีนี้นะคะเราก็ใช้ธีมคือว่าปลุกท่องเที่ยวไทยสู่ความยั่งยืนนะคะ โดยในกิจกรรมของเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยเรามี สาม ส่วนที่สำคัญนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของเรื่องของ Tourism Trend and Talk ซึ่งปีนี้นะคะเราก็มีกูรูและก็อินฟลูเอนเซอร์ในสายต่างๆนะคะ ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องบนโลกออนไลน์ และการเข้าไปมีส่วนร่วมบนโลกออฟไลน์ และออนไลน์ที่สำคัญกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ส่วนที่สองเนี่ยก็คือในส่วนของเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เวิร์กช็อปตั้งแต่เขาเรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ใครที่อยู่ในส่วนไหนเนี่ยเวิร์กช็อปในแต่ละกิจกรรมจะมีความสำคัญอย่างมาก และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือห้องสัมมนา สัมมนาเนี่ยก็จะได้มีการเรียนรู้นะคะในส่วนของ Upskill Reskill ในเรื่องต่างๆ และที่สำคัญค่ะ ในการจัดกิจกรรมเจ้าบ้านที่ดีในครั้งนี้ นอกจากที่เราจะได้ Upskill Reskill ผู้ประกอบการในในสายป่านห่วงโซ่อุตสาหกรรมแล้วเนี่ยเราจะยังได้รับฟังเสียงสะท้อนของทั้ง stakeholder ทั้งหมดเพื่อที่จะไปพัฒนาปรับปรุง แล้วก็ดำเนินการในส่วนของเจ้าบ้านที่ดีในปีต่อๆไปนะคะ ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยเราก็มีผู้ที่เข้าร่วมสนใจนะคะมากกว่า สองพัน ราย และตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครนะคะ ในส่วนของการฟังกิจกรรมบนโลกออนไลน์ได้นะคะ เจ้าบ้านที่ดี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอท คอม นะคะเราจัด สอง วันวันที่ สิบสี่ แล้วก็วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างนึงค่ะก็คือว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนส่งเสริมให้เกิดความทรงจำความประทับใจที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในช่วง quarter สุดท้ายค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้ ผู้ประกอบการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำชุมชนถือว่าเป็นสารตั้งต้นของเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพราะชุมชนเป็นส่วนส่วนผสมที่สำคัญที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชุมชนก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนักท่องเที่ยวก็ต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีเจ้าของกิจการก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งสายทั้งห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำก็คือชุมชนนั่นเองค่ะในระยะสั้นเนี่ยนะคะก็เราคาดหวังเลยนะคะว่าผู้ที่เข้าร่วม รับฟังแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยอย่างน้อยท่านจะได้รู้ Trip and Trick ที่สำคัญในการที่จะไปจับนักท่องเที่ยวในกลุ่มต่างๆเพราะแน่นอนว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวมีความสนใจที่แตกต่างและหลากหลายนักท่องเที่ยวมีทั้งเจนเด็กเจนผู้ใหญ่เจนผู้สูงอายุนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างดังนั้นเองเนี่ย Tourism Trend and Talk จะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบว่าเราจะเข้าถึงนักท่องเที่ยวเหล่านั้นเราจะซื้อใจเราจะบริหารเสน่ห์ให้กับนักท่องเที่ยวเหล่านั้นได้อย่างไรในระยะไกลแน่นอนค่ะว่าประเทศไทยเราต้องอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนทางวัฒนธรรมหรือต้นทุนทางธรรมชาติและที่สำคัญก็คือต้นทุนก็คือบุคลากรหรือคนในท้องในในในประเทศซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญอันนี้ค่ะเมื่อเราได้มีการบริหารจัดการต้นทุนของเราที่ดีแล้วเนี่ย สิ่งที่เราบอกว่าประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่ยืนหนึ่งในการเป็น preferred destination นั่นคือนักท่องเที่ยวอยากที่จะมามากที่สุดก็คือการเริ่มต้นด้วยจุดจุดนี้ค่ะ เจ้าบ้านที่ดีปีนี้นะคะเราเน้นในเรื่องของตลาดไทยก่อนนะคะซึ่งตอนนี้เราทำยอดนักท่องเที่ยวตลาดไทยเดินทางเนี่ยทะลุเป้าแล้วนะคะแต่แน่นอนค่ะว่าในปีหน้าเราถือว่าเราได้รับอานิสงส์ปีนี้ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยยังไม่ทะลุเป้าหรือยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่ต้องการแต่สิ่งที่เราได้ดำเนินการในวันนี้มันจะเป็นสิ่งที่จะต่อยอดให้ให้เสน่ห์ไทยของเจ้าบ้านที่ดีในวันนี้ขยายผลเชื่อมเกี่ยวไปยังนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะมาแล้วก็ทะลุเป้าในปีหน้าแน่นอนค่ะ